สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นกัน วันนี้มีศึกไทยดาร์บี้คนไทยนะครับ แต่ไม่มีชื่อชนาธิปและก็สุภโชค อยู่ในทีมทั้งสองคนนะครับ แถมคู่นี้นั้นยิงกันสุดมันยิงไป7ประตูลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายในศึกเจลีกแมตช์ที่ซัปโปโรโดมในนัดที่ 6 ของศึกเจลีกนะครับ โดยชนาธิปและก็สุภโชคนั้นลุยศึกอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติไทย แล้วมาเล่นให้กับสโมสร โดยทั้งสองทีมนั้นก็ไม่มีชื่ออยู่ทั้งคู่นะครับ โดยฟรอนตาเล่นั้นต้องไปเยือนกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร เกมนี้ทั้งซัปโปโรและก็ฟรอนตาเล่นั้นเปิดเกมรุกทั้งสองทีมเลยนะครับ โดยไม่กลัวเสียประตูทั้งสองทีมเลย ทั้งซัปโปโรและก็ฟรอนตาเล่นั้นผลัดกันนำผลัดกันตาม จนซัปโปโรนั้นได้ประตูขึ้นนำก่อน แล้วหลังจากนั้นทั้งสองทีมนั้นผลัดกันได้ประตูขึ้นนำจนท้ายที่สุดนั้นฟรอนตาเล่นั้นก็ได้ประตูชัยจากยูสุเกะเซกาวะในนาทีที่ 86 นะครับ เป็นประตูชัยให้กับฟรอนตาเล่นั้น จบเกมคู่นี้ไป ฟรอนตาเล่เกือบแย่ก่อนจะเอาชนะซัปโปโรเจ้าบ้านไป 4-3 นะครับ เอาแล้วนะครับทุกคน หลังจากจบเกมที่ฟรอนตาเล่นั้นบุกไปชนะกับซัปโปโรไป 4-3 เรามาฟังคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนบอลท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลท่านแรก การตกต่ำของคาวาซากิไม่ใช่ความผิดของโค้ชเรามีผู้เล่นบาดเจ็บปรากฏตัวทีละคน สุดท้ายแล้วรูปแบบผู้เล่นมันก็เริ่มแปลกไป ส่วนฟอร์มการเล่นและความบ้าคลั่งในช่วงที่ชนาธิปถูกคว้าตัว นั้นมันเป็นราคาที่สูง คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับ ช่วยทำอะไรที่เกี่ยวกับโอนิกิและชนาธิปให้พวกเขาเล่นร่วมกันอย่างน้อย 20 เกมได้ไหม คอมเมนต์ท่านนี้ถามถึงชนาธิปและก็สุภโชคนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไป ทิ้งชนาธิปแล้วก็สุภโชคไว้ทีมมานั่งสำรอง มันไม่น่าเสียดายเหรอ คอมเมนต์ของคนท่านนี้อยากเห็นชนาธิปนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไป ชนาธิปจะกดตัวที่ซัปโปโรโดมเมื่อไหร่ คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลยนะครับ เอ๊ะ ไม่มีชื่อชนาธิปในเกมกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นของคนต่อมาเลยนะครับ ถ้าผมเป็นหัวหน้าครอบครัว ผมอยากให้ชนาธิปลงเล่นในเกมนี้ คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลยนะครับ แล้วชนาธิปล่ะ คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคนต่อมาเลยนะครับ ชนาธิปไม่มีแม้กระทั่งตัวสำรอง คอมเมนต์ท่านนี้สงสัยว่าทำไมไม่เอาชนาธิปลงนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไป มันเป็นคำเตือนของโค้ชโอนิกิที่ไม่ให้ชนาธิปนั่งสำรอง คอมเมนต์ท่านนี้ไม่เข้าใจโค้ชนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อไปเลย แล้วชนาธิปล่ะ คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นของคนต่อไปเลยนะครับชนาธิปกับมาซินโญ่ไปสนามอื่นหรือเปล่า คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับชนาธิปที่มีศักยภาพมากที่สุดไม่อยู่ในมานั่งสำรองแล้วมันเกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับทำไมชนาธิปถึงไม่มีแม้แต่ตัวสำรองคนโอเคกับผลงานที่ดีนั้นใช่ไหม คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับสุภโชคและชนาธิปไม่อยู่แม้กระทั่งตัวสำรองแล้วมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับทำไมไม่มีชนาธิปล่ะ คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อไปเลยครับชนาธิปฉันอยากดูเขาที่ซัปโปโรโดมอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับมาคิดดูว่าชนาธิปกับสุภโชคยังไม่ได้กลับมาหรือเปล่า คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับสงสัยว่าฟรอนตาเล่ที่ไม่มีชื่อชนาธิปเลยเหรอเพิ่งเริ่มดูเลยไม่รู้เรื่อง คอมเมนต์นี้สงสัยว่าทำไมชนาธิปถึงไม่ได้ลงนะครับคอมเมนต์แฟนบอลคนต่อไป เอาชนาธิปคืนมา แล้วคอมเมนต์ที่จะพูดต่อไปนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับทีมฟรอนตาเล่นะครับคอมเมนต์แฟนบอลท่านแรกเลย ดามิยาวกลับมาแล้วฉันรอคอยที่จะได้เห็นเขาเล่นและทำประตูสูงสุดได้อีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับฉันรอคอยผู้เล่นบางคนที่จะกลับมาเราขอ3แต้มนะ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยดามิยาวยินดีต้อนรับกลับมา คอมเมนต์แฟนบอลของคนต่อไปเลยนะครับการกลับมาของโครุมายะและดามิยาวนั้นยิ่งใหญ่มาก คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลยนะครับดามิยาวนั้นยินดีต้อนรับกลับมายูจะมาในอีกไม่ช้า คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับมันควรจะน่าสนใจในแง่ของคะแนนแต่มันเป็นแมตช์ที่น่าเบื่อที่สุดตั้งแต่ผมเคยดูมาเพราะทั้งสองทีมนั้นขาดความมีชีวิตชีวาและพื้นสนามก็ลื่นผิดปกติและอื่นๆด้วย คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับยูโคบายาชิสบายดีไหม คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับว่าเป็นงานที่ดีสำหรับวันนี้แต่ฉันกังวลกับยู คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับจริงเหรอที่เราชนะใครก็ได้ช่วยอธิบายให้ฉันที คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับงานดีสำหรับวันนี้มันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมที่สุด คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับสะเทือนใจขอบคุณนะฟอนตาเล่ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับมันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ฉันคิดว่าคงจะดีถ้าสามารถตัดความแม่นยำที่ไม่ดีของการเล่นที่ละเอียดและจังหวะที่ไม่ดีออกไปได้ฉันหวังว่าอย่างยิ่งยูโคบายาชิจะปลอดภัย คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นต่อไปเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับกองหน้าทุกคนฉันแค่กังวลว่าจำนวนผู้บาดเจ็บจะเพิ่มขึ้นอีกมันเป็นเกมที่มีแนวรับที่ไม่มั่นคง คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับว่าขอขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับชัยโยในที่สุดเราก็ชนะ คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับเราชนะเราชนะเราชนะแล้วขอบคุณนะ คอมเมนต์แฟนบอลของคนต่อมาเลยนะครับว่าดีใจที่การโจมตีนั้นมันทำประตูได้โดยการเพิ่มจำนวนกองหน้าและมันก็ได้ผลพอสมควร คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับมันเป็นชัยชนะที่ดีลุกขึ้นจากที่นี่กันเถอะ คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นของคนต่อมาเลยนะครับว่าในช่วงเวลานี้ฉันดีใจที่ทีมชนะ แล้วนี่ก็จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนบอลญี่ปุ่นหลังจากที่ฟรอนตาเล่เกือบแย่ก่อนจะเอาชนะซัปโปโรไปได้4-3 นะครับมันเป็นชัยชนะที่ดีฉันไม่สามารถดูอะไรได้เลยมันน่าตื่นเต้นเกินไปใช่ไหมคงจะดีไม่น้อยหากไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บยังไงก็ได้3แต้มมันก็ดี จบไปแล้วนะครับทุกคนกับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้แล้วนี้ก็จะเป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับ ถ้าผมผิดพลาดการใดผมก็ขอกราบอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันยังไงบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment แล้วสามารถพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจได้ให้กับช่อง Star Comment ต่อไปด้วยนะครับแล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคน